โคตรอภิมหากาพย์แบกหลังแทบแตกเธอบอกว่าเป็นแขกคนสำคัญ
ขอโทษนะคะพอดีว่าชอบผู้ชาย bad boy
เจ็บ
ถึงไม่ได้เป็นผู้ชาย
เจ็บ
bad boy แต่พี่เป็นคนเติมเกมดีนี่เลยเพจพ่อมด
เจ็บ เจ็บ
Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบนใช้แค่เพจ
เจ็บ เจ็บ
ไอ ดีเท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกว่าเติมเองแบบร้อย
เจ็บ เจ็บ
เขาเป็นผู้ชาย
เปอร์เซ็นต์
bad boy หรือว่าผมเป็นเทพครับผมเทพไม่รวมกลุ่มครับเทพไม่สุด
แล้ววันนี้จะมีความรู้มาแจมแบบนิดๆหน่อยๆนะครับว่าเทคนิคการเล่น off ของผมเนี่ยคือการมาช่วยฟาร์มฟาร์มก่อนสักนิดสักหน่อยค่อยเข้าเลนยังไงก็ทัน
ใช่ใช่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ถ้าจะหนึ่งหนึ่งกับหยานตอนต้นเกมมีไม่มีปัญหาหรอกแต่
ของปอนและป้อแม่ พกของปอนรู้จักปะ
ป่ามาด้วยแหละฮะพกป่ามาด้วยแหละเนี่ยเกมนี้เจอทาร่าป่า
ปั่นเลยครับ ปั่นเลยค่ะ เบื่อโลมแล้วเลยมาป่าค่ะมาเพื่อน
เอ๊ะเดี๋ยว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 จะเอา dark
ช่วยด้วย
เอา dark กันดีกว่า
กันเหรอนี่แหละ
ช่วยอัวด้วย
ถอยมาแหลกอะไร
เพื่อน
ช่วย
ยะ
มาเลย
อัวด้วย
หล่อนฮะทีไงเดี๋ยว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 
มันสลับเป้า ใจ ใจนี่ไง
ถ้าลือช่วยอัวเร็วกว่านี้อัวคงไม่สีแงแกแบบนี้หรอก
นี่ป่าเห็นพ่อหนุ่มนั่นไหม
นะ
ใช่แหละตัวนั้นแหละเลนมาอันตรายชิปเป้งเลยเปิดเลยเพื่อนนั่นแหละสวย
เคมีเป็ด พวกผู้ใหญ่ใจร้ายรังแกเด็ก
แหมพอเด็กตอนเลทก็รังแกผู้ใหญ่เหมือนกันแหละนะ
เมื่อกี้อาจจะรุมก็จริงได้หยานแต่สนใจมาหนึ่งหนึ่งกันสักรอบปะล่ะจะได้วัดกันเลยใครหมูใครจ่าเอ๊ะจริงๆกูก็จ่างูดีกว่าเฮ้ยจะไปไหนล่ะพ่อหนุ่มหน้ามนต์เพราะคนหลายใจ
เล่นด้วยแล้ว หนึ่งจริงป่ะวะนี่นี่โอ๊ย โอ๊ย เจ๊ เจ๊ ไปแล้วเว้ย เฮ้ยนี่ไง ยัย นี่ไงนี่ไอ้
เฮ้ยมาสิ
ไอ้เดี๋ยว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 
มาสินี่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 
แยกแยกแยก
อุ้ยแย่จังกลับดีกว่าเลือดไม่บี
เหลี่ยมหนาเตอะแหมรอผมโตก่อนเถอะ
เช้านี้อากาศจะจ้า
สดใสก็หัวใจไปเลยค่ะ
สดใส อ่ะเพื่อนๆฝากต่อด้วยสวย
เดี๋ยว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  โอ้
สวยด้านแหละสวยเพื่อนใครกดยอมแพ้วะเนี่ยใจเย็นๆเราชนะได้อย่าเพิ่งใจร้อ
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกด
น
พี่โก
ตกลง
เฮ้ยเพื่อนป้อม
โกวา พี่โกโกวาหิวคิว
ป้อมเฮ้ยเพื่อนป้อมจะแตกเคลียร์คลิปก่อนเพื่อนป้อมเพื่อน
หิวคิวแบบโกโกวา
ป้อม
โกโกวาหิวคิว
ไป โอ้ โห
หิวคิวเหลือเกินโกโกวา
ป้อมแตก โอ้โห
ล่ะ
carry กูไปตายเพิ่มโอ้
คิวมาก่อนป้อมมาหลังเน้นโชว์พลังไม่เน้นชัยชนะ
จังหวะนี้ก็รับประทานจุดไปเลยสิครับ
โอ้ยตานี้หัวจะปวดเหมือนเล่นกันอยู่สองสามคนให้ตายสิใจเย็นๆเพื่อนผมมาเติมแล้วนั่นเลยสวยนั่นเลยสวยเพื่อนตามตามตามสวยนั่นแหละมาดิโม
นี่ไง เฮ้ย จ้า นี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้อีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ทอส
กู
ถึกเท่าไหร่กันเชียววะ
เอ๊ะ
คือควรสงสารอะไรก่อนดีระหว่างเปอร์เซ็นต์แบตแล้วก็สภาพของทีม
เรายังสู้ไหวทุกคนเรายังไม่แพ้เรายังสู้ไหวสู้ต่อไปเดี๋ยวนะฮายามึงตายไปศูนย์เจ็ดแล้วเหรอเนี่ย
เน้นแจกไม่เน้นแบกโกโกวา
ทุกคนเบาเบาเบารอผมก่อนให้ยเตะอยู่หลังเราสิเดี๋ยวอย่าไปวิ่งไล่ตามเถอะเดี๋ยว
โกโกวาเลือดมันร้อนโกโกวา เดี๋ยวโกโกวา
ได้ได้ได้แบบนี้ก็ได้ถือว่าได้ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนมันจะมีตัวมาเติม
ใครมาดักทีมกูวะ
กลับไปเดี๋ยวเรา
อยู่ไหนวะเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ดักมันเองนี่ไงล่ะ
ไอ้
ขอปอน
หมดสลับเป้าแบบ
เนี่ย
รีเลือด
double
โอ้โหสุดยอดเก่งว่ะโอ้โหคารวะเลย
โธ่พี่ก็ชมผมเกินไปและนี่คือสาเหตุที่ผมไม่อยากเจอกับ
เฮ้ย
ยาย
หยานตอน late game โอ้โห
เฮ้ยมา
นี่ไง
ยัดแล้วก็อ้าว ulti พลาดไม่เป็นไรไม่มีคนเห็นหรอกไม่มีคนเห็น
ยิบยายา โอ้ย โอ้ย
โอ้ยตายสักทีเถอะพวกคุณพี่ไหวละตาย
ยา ยา
ตายกูดิโอ้ยหลอดโอ้
โดผู้ใหญ่สองคนลุมรังแกเด็ก
และตอนนี้คือเพื่อนผมสีมองเทงหมดเลยเหลือผมตัวคนเดียวนี่ฮัลโหล
ได้ป้อม เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เรียกว่าลุมเว้ย
ฮัลโหล
เอ๊ะ
เอาจริงดิเพื่อนมาไงนี่ไงสวนกลับเลยนี่เอ้ยโอ้โหโอ้
ไอ้ทาร่ารอแป๊บดิเพื่อน เอ๊ะเฮ้ย หยุมหัว
โห เขาเรียกว่าพลังมิตรภาพและสุดท้ายผมก็แพ้แบบ easy แบกคนเดียวไม่ไหวฉันนั้นกำลังจะเลืองอีกนิดเดียวผมล่วงจากคอนแล้วนะเนี่ยฮัลโหล ทีม ไม่เป็นไรคนเรามันก็จะมีวันที่เล่นดีกับวันที่เล่นแย่แหละ <laughs> แต่โทษทีพอดีว่าผมมีบัตรกันดาวเลยรอดไปหนึ่งดาว
สนใจดูสกอร์ของฮายาเตะไหมโกโกวา
อย่างน้อยผมก็ได้ เอ็ม วี พี แล้วกันนะไหนขอดูสกอร์เพื่อนร่วมทีมหน่อยฮายาเตะหนูลูกมันเป็นวันที่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้